สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ PSU News ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กระผมอนุวัฒน์ภักดีครับ
และดิฉัน รุ่งรดาลาภาพันธ์ค่ะ
เดือนนี้ถือเป็นการพบกันครั้งแรกของผมกับไพลิวเลยนะครับ ซึ่งมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ยังคงมีข่าวสารและกิจกรรมที่น่าสนใจมากมาย ที่จะมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกันในทุกๆเดือนเลยครับ
ค่ะ และนอกจากรายการ PSU News แล้ว เรายังมีอีกหลายรายการที่เต็มไปด้วยเนื้อหาสาระจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ทั้ง ห้า วิทยาเขต ให้ทุกท่านได้รับชมกัน โดยสามารถติดตามได้ทาง Facebook และ YouTube PSU Connect ค่ะ
ครับไพหลิว ในเดือนนี้เรามาเริ่มต้นด้วยข่าวสารจากคณะแพทยศาสตร์ ที่ได้มีการมอบรางวัลแพทย์ตัวอย่างดีเด่นภาคใต้ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งคณะแพทยศาสตร์มีการมอบรางวัลดังกล่าวทุกปีนะคะ สำหรับปีนี้คุณหมอท่านใดจะได้รับรางวัลกันบ้าง เราไปรับชมกันค่ะ โดยเมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ โดยคณะแพทยศาสตร์ จัดประชุมวิชาการประจำปี คณะแพทยศาสตร์ ครั้งที่ สามสิบแปด ภายใต้หัวข้อ Novel Medicine for Mankind การแพทย์ทันสมัยเพื่อเพื่อนมนุษย์ และมอบรางวัลแพทย์ตัวอย่างภาคใต้ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกแก่แพทย์หญิงนันทกา เทพาอมรเดช นายแพทย์ชำนาญการพิเศษ แพทย์เฉพาะทาง สาขาประสาทศัลยศาสตร์ กลุ่มงานศัลยกรรมโรงพยาบาลยะลา สำหรับแพทย์หญิงนันทกา เทพาอมรเดช สำเร็จการศึกษาหลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิต จากโรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล ปัจจุบันปฏิบัติงานประสาทศัลยแพทย์ที่โรงพยาบาลยะลา ทำหน้าที่ดูแลผู้ป่วยที่ซับซ้อน ทำให้โรงพยาบาลยะลา สามารถดูแลคนไข้ด้านสมองได้ดี และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดการส่งต่อ เนื่องจากบริบทผู้ป่วยในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ มีความลำบากในการเดินทางค่ะ
การเป็นคนทำงานและเป็นนักพัฒนาเชิงรุก ทำให้แพทย์หญิงนันทกาได้จัดทำโครงการเยี่ยมบ้านคนไข้ เพื่อติดตามคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยหลังจากที่ได้รับการผ่าตัดสมองแล้ว ให้ได้รับการดูแลอย่างครบวงจร นอกจากนี้แพทย์หญิงนันทกายังได้ทำงานด้านบริหารงานคัดกรองมะเร็งปากมดลูก พัฒนาระบบการดูแลผู้ป่วยในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ที่จังหวัดยะลา ซึ่งเป็นกำลังสำคัญเกี่ยวกับการประสานงานกับหน่วยงานภายนอก ในการดูแลคนไข้ในโรงพยาบาลสนาม และคนไข้ในระบบ Home Isolation ซึ่งมีผู้ป่วยประมาณ หนึ่งพัน รายต่อวันครับ
เป็นคุณหมอที่เก่งและมีความเสียสละมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้วครับไผ่หลิว ข่าวต่อไปเราไปรับชมข่าวการแสดงโขนพบโนรา มรดกวัฒนธรรมบนวิถีสืบสานและสร้างสรรค์กันต่อเลยครับ
ค่ะ ซึ่งการแสดงดังกล่าว มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรัง ร่วมกับกรมศิลปากร และเครือข่ายจัดแสดงเพื่อเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ซึ่งการแสดงจะสวยงามมากแค่ไหนนั้นเราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ เมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรัง ร่วมกับกรมศิลปากร มหาวิทยาลัยทักษิณ วิทยาเขตสงขลา และสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองทัพภาคที่สี่ จัดการแสดงโขนพบโนรา มรดกวัฒนธรรมบนวิถีสืบสานและสร้างสรรค์ กับการแสดงโขนกรมศิลปากรเรื่องรามเกียรติ์ ชุด รามกุฎอยุธยา ณ ศูนย์ประชุมเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดรอบพระชนมพรรษา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตตรัง สำหรับการแสดงโขนพบโนรา มรดกวัฒนธรรมบนวิถีสืบสานและสร้างสรรค์ดังกล่าว ได้รับเกียรติกำกับการแสดงและนำแสดงโดย อาจารย์ประกรณ์พรพิสุทธิ์ จากสำนักการสังคีตกรมศิลปากร และผู้ช่วยศาสตราจารย์ธรรมนิตนิคมรัตน์ ศิลปินแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากมหาวิทยาลัยทักษิณ วิทยาเขตสงขลา และนักแสดงทั้งโขนและมโนราร่วมแสดงกว่า สองร้อย ชีวิต รวมทั้งกิจกรรมเสวนาวิชาการระหว่างโขนและมโนราร่วมกับมหาวิทยาลัยทักษิณครับ
สวยงามและยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะแฟรงค์
ใช่แล้วครับไผ่หลิว เรากลับมาที่วิทยาเขตปัตตานีกันบ้างนะครับ
ค่ะสำหรับวิทยาเขตปัตตานีในเดือนนี้มากับข่าวคณะเอกอัครราชทูตกลุ่มประเทศมุสลิม สิบ ประเทศ หรือ โอ ไอ ซี ที่ได้มาเยือนมอ ปัตตานีกันค่ะ
ทั้งนี้คณะทูตยังได้เยี่ยมชมกิจกรรมภายใต้วงแหวนพหุวัฒนธรรม และศูนย์ประสานงานการวิจัยแก้ไขปัญหาความยากจนอีกด้วยครับ
เรามารับชมบรรยากาศกันเลยค่ะ เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา คณะเอกอัครราชทูต กลุ่มประเทศมุสลิม สิบ ประเทศ สมาชิกองค์การความร่วมมืออิสลาม หรือ โอ ไอ ซี ได้เดินทางมาเยี่ยมชมมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี ในฐานะแขกของกระทรวงการต่างประเทศ โดยการนำของนางสาวมุสดี สันติพิพักษ์ รองปลัดกระทรวงการต่างประเทศ ณ คณะวิทยาการอิสลาม มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี โดยมีคณะผู้บริหารให้การต้อนรับพร้อมร่วมรับฟังการบรรยายการดำเนินงาน และภารกิจของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี การบรรยายการดำเนินงาน และภารกิจของคณะวิทยาการอิสลาม การบรรยายการดำเนินงาน และภารกิจของสถาบันฮาลาล จากนั้นคณะได้เยี่ยมชมผลิตภัณฑ์จากชุมชนในพื้นที่ ภายใต้การสนับสนุนของโครงการปัตตานีเฮอริเทจซิตี้ วงแหวนพหุวัฒนธรรม และศูนย์ประสานงานการวิจัยแก้ไขปัญหาความยากจน แบบบูรณาการจังหวัดปัตตานี พร้อมทั้งยังได้เข้าชมการใช้บริการสปาฮาลาล สถาบันฮาลาล มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ จากนั้นได้เดินทางไปยังชุมชนอาเนาะรู อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี เพื่อเยี่ยมชมชุมชนย่านกือดาจีนออีกด้วยค่ะ
ถือเป็นการยกระดับความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศ อันนำไปสู่การทำงานร่วมกันเพื่อพัฒนาพื้นที่และประเทศชาติครับ
ทั้งนี้คณะผู้แทนจากประเทศสมาชิก องค์การความร่วมมืออิสลาม และมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มีความร่วมมือกันเป็นอย่างดีมาตั้งแต่อดีตแล้วนะคะ เช่นการแลกเปลี่ยนนักศึกษา นักวิชาการ ผลงานวิจัย ผลิตภัณฑ์ฮาลาล โดยเฉพาะกระบวนการสร้างสันติภาพในพื้นที่ค่ะ
กลับมาที่ข่าวส่วนกลางของมหาวิทยาลัยกันบ้างนะครับไผ่หลิว ซึ่งล่าสุดได้มีการเปิดเวทีระดมสมองหรือสมัชชาสงขลานครินทร์ครับ
ค่ะแฟรงค์ โดยกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อเป็นการกำหนดทิศทางการบริหารและพัฒนามหาวิทยาลัยไปอีก สี่ ปีด้วยค่ะ วัตถุประสงค์เชิงกลยุทธ์หรือที่เรียกว่า เอส โอ นั่นเองค่ะ
สำหรับวัตถุประสงค์เชิงกลยุทธ์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์คืออะไร และจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับชมกันเลยครับ เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จัดงานสมัชชามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เรื่องการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์สู่โลกแห่งอนาคต โดยมีผู้บริหารและบุคลากรจาก ห้า วิทยาเขตเข้าร่วมงาน ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติ ฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี และออนไลน์ผ่าน Zoom Cloud Meeting โดยเวทีสมัชชามหาวิทยาลัยในครั้งนี้เป็นการกำหนดทิศทางการบริหารและพัฒนามหาวิทยาลัยไปอีก สี่ ปี และสามารถเป็นสื่อกลางความเข้าใจร่วมของคนมอ เพื่อให้ทุกส่วนงาน ทุกหน่วยงาน และประชาคมของมหาวิทยาลัยได้รับทราบทิศทาง แนวคิด และสร้างความเข้าใจร่วมในการที่จะขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยในอนาคตก่อให้เกิดการร่วมมือในการบูรณาการศาสตร์ในการขับเคลื่อนการพัฒนาร่วมกัน ชาวมหาวิทยาลัยคงต้องร่วมกันสร้าง ก่อรูปแผนงาน โครงการขนาดใหญ่ๆที่สำคัญ และก่อให้เกิดผลกระทบในวงกว้างต่อทุกภาคส่วนของประเทศ ตลอดจนเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนแผนยุทธศาสตร์การพัฒนามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และอนาคตต่อไปครับ
สำหรับวัตถุประสงค์เชิงกลยุทธ์ประกอบไปด้วย ห้า เอส โอ ด้วยกัน ได้แก่ เอส โอ หนึ่ง สร้างความมั่นคงด้านอาหารและเกษตรกรรมยั่งยืนเพื่อความอยู่ดีมีสุข เอส โอ สอง สร้างสรรค์องค์ความรู้และนวัตกรรมด้านสุขภาพและการแพทย์ เอส โอ สาม สร้างความยั่งยืนของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เอส โอ สี่ สร้างสังคมพหุวัฒนธรรมและวิถีสุวรรณภูมิสู่ความยั่งยืนและ เอส โอ ห้า ยกระดับเศรษฐกิจฐานนวัตกรรม เศรษฐกิจสร้างสรรค์ และการท่องเที่ยวมูลค่าสูงค่ะ
ทั้งนี้วัตถุประสงค์เชิงกลยุทธ์จะเป็นตัวขับเคลื่อนสู่การเป็นมหาวิทยาลัยแห่งคุณค่า โดยมีการตั้งเป้าว่าปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จะได้รับการจัดอันดับเป็น Top ห้าร้อย โดยการจัดอันดับจาก คิว เอส Rankings ครับ
ใช่แล้วค่ะ นอกจากนี้ยังต้องเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการวิจัยและนวัตกรรม มีความเป็นเลิศทางวิชาการ และเป็นกลไกหลักการขับเคลื่อนพัฒนาที่ยั่งยืนให้ภาคใต้และประเทศอีกด้วยค่ะ
เราไปดูข่าวเกี่ยวกับงานวิจัยกันบ้างนะครับไผ่หลิว
ค่ะ เป็นงานวิจัยเกี่ยวกับไก่เบขลาที่ทางสาขาวิชานวัตกรรม การผลิตสัตว์ และการจัดการคณะทรัพยากรธรรมชาติของเราได้ทำการวิจัยศึกษามาตั้งแต่การพัฒนาพันธุ์สู่โมเดลธุรกิจไก่เบขลาแบบครบวงจรค่ะ
ล่าสุดทางสาขาวิชาได้จัดงานเทศกาลไก่เบขลาครั้งที่สองเพื่อนำเสนอผลงานวิจัยดังกล่าวสู่สาธารณชนครับ
ค่ะ เราไปรับชมข่าวกันเลยค่ะ เมื่อต้นเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ โดยสาขาวิชานวัตกรรมการผลิตสัตว์ และการจัดการ คณะทรัพยากรธรรมชาติ เปิดงานเทศกาลไก่เบขลาครั้งที่สอง โมเดลธุรกิจไก่เบขลา จากต้นน้ำถึงปลายน้ำ เพื่อเผยแพร่ผลงานวิจัยและองค์ความรู้สู่สาธารณะ นำผลงานไปต่อยอดเพื่อสร้างอาชีพให้กับเกษตรกร และเปิดโอกาสทางธุรกิจให้กับผู้ประกอบการร้านอาหาร โรงแรม หรือห้างค้าส่งขนาดใหญ่ที่จะนำไก่เบขลาไปสร้างสินค้าเชิงพาณิชย์และสร้างผลกำไรได้ ภายในงานมีการเสวนาโมเดลธุรกิจไก่เบขาจากต้นน้ำถึงปลายน้ำ โดยผู้แทนจากคณะทรัพยากรธรรมชาติ ภาคธุรกิจ ผู้ประกอบการร้านอาหารและโรงแรม รวมทั้งกิจกรรมชมชิมเมนูอาหารไก่เบขลา อาทิ ไก่เบขลาไม่หนุ่ม โดยเชฟบิ๊ก จากห้องอาหารเดอะการ์เดเนอร์เขาใหญ่ ผู้ชนะจากสตาร์เชฟไทยแลนด์ ไก่เบขลาทอดซอสคาราเมล และไก่เบขลาม้วนผักโขมแบบฝรั่งเศส โดยเชฟก๊อต Executive Chef จากโรงแรมคามพัทยา ผู้ท้าชิงในการแข่งขันเชฟกระทะเหล็กประเทศไทย ไก่เบขลาจิโดริ และสเต็กไก่เบขลาราดซอสส้ม โดยเชฟนิกรศรีวิไล ร้านสเต็กตัวพ่อเขาใหญ่ไก่เบขลาบูแดงบลอง โดยเชฟนัท พนัทหนูคง ร้านนัส หัดใหญ่ ข้าวมันไก่เบขลา โดยคุณปิยะนิติเรืองจรัส ร้านข้าวมันไก่บ้านเลขที่ แปด สลัดไก่เบขลา โดยฟาร์มกล้าสุราษฎร์ธานี ไก่ย่างเบขลา โดยนักศึกษาชมรมสัตวบาล และไก่เบขลาแช่แข็ง โดยนักศึกษาผู้ประกอบการอีกด้วยค่ะ
สำหรับไก่เบขลาเป็นไก่ที่พัฒนาสายพันธุ์โดยสาขาวิชานวัตกรรมการผลิตสัตว์และการจัดการ คณะทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ โดยการใช้ไก่พ่อพันธุ์ไก่เบตงพันธุ์แท้ผสมกับไก่แม่พันธุ์ทางการค้าเลี้ยงที่คณะทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา จึงให้ชื่อว่าไก่เบขลานั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งเราก็ได้มีการนำเสนอข่าวงานวิจัยไก่เบขลามาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันกลายเป็นโมเดลธุรกิจแบบครบวงจรเลยนะคะ
เราไปที่วิทยาเขตสุราษฎร์ธานีกันต่อเลยนะครับ
โดยมอ.สุราษฎร์ธานีของเราได้มีการลงนามความร่วมมือทางวิชาการกับหน่วยงานในจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อพัฒนาองค์ความรู้ประวัติศาสตร์ศรีวิชัย ร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ค่ะ
เราไปรับชมกันเลยครับ เมื่อกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตสุราษฎร์ธานี ร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานี และสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุราษฎร์ธานี ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการพัฒนาองค์ความรู้ประวัติศาสตร์ศรีวิชัย โดยมีรองศาสตราจารย์สุชาดาทิพย์มนตรี รองอธิการบดีวิทยาเขตสุราษฎร์ธานี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กฤษดาพันนารายณ์อาจารย์ประจำสาขาวิชา รัฐประศาสนศาสตร์ คณะศิลปศาสตร์ และวิทยาการจัดการ คุณโชคดีศรัทธาการ ศึกษาธิการจังหวัดสุราษฎร์ธานี และจ่าเอกพิรพรอุลิศผล วัฒนธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีร่วมลงนาม สำหรับการลงนามดังกล่าวเป็นการสร้างความร่วมมือทางวิชาการ เพื่อพัฒนาองค์ความรู้ประวัติศาสตร์ศรีวิชัย โดยใช้วิธีการทางการศึกษาวิจัยเป็นฐาน และสามารถนำไปใช้ในการถ่ายทอดให้กับนักเรียน นักศึกษา ประชาชนในพื้นที่ และผู้สนใจทั่วไป ในรูปแบบการจัดการศึกษาทั้งในระบบและนอกระบบ เพื่อเป็นการคงคุณค่าความงดงามของวัฒนธรรม นำมาสู่ความภาคภูมิใจในถิ่นกำเนิดครับ
ปิดท้ายข่าวกับกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ของวิทยาเขตภูเก็ตกันบ้างนะคะแฟรงค์
ใช่แล้วครับไผ่หลิว ซึ่งวิทยาเขตภูเก็ตได้เปิดการเรียนการสอนไปเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมานั่นเองครับ
ซึ่งเมื่อเดือนมิถุนายนเราได้นำเสนอกิจกรรมปฐมนิเทศของวิทยาเขตปัตตานี ตรัง สุราษฎร์ และหาดใหญ่ไปแล้ว เรามารับชมบรรยากาศของการประถมนิเทศวิทยาเขตภูเก็ตกันบ้างค่ะ โดยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ต ได้จัดประถมนิเทศนักศึกษาใหม่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นิวัฒน์แก้วประดับ อธิการบดี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ และรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พันธ์ ทองชุมนุม รองอธิการบดีวิทยาเขตภูเก็ต กล่าวให้โอวาท และคณบดีแต่ละคณะร่วมให้การต้อนรับนักศึกษาใหม่ ซึ่งภายในงานมีการบรรยายชั่วโมงกิจกรรม และการเข้าทำกิจกรรมเสริมหลักสูตร สวัสดิการนักศึกษา และกายภาพภายในมหาวิทยาลัย โดยผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษา วิทยาเขตภูเก็ต และหัวหน้างานพัฒนานักศึกษา และศิษย์เก่าสัมพันธ์ และการบรรยายพิเศษในหัวข้อ Small Talk by โดยเขื่อนดนัย หรือคุณภัทรดนัย เศรษฐสุวรรณอีกด้วยค่ะ
ช่วงต่อไปพบกับแพรวกับการรายงานการคาดหมายลักษณะอากาศของภาคใต้ รวมถึงในพื้นที่ตั้งวิทยาเขตของมอ ในช่วง PSU Weather Forecast กันต่อเลยครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง PSU Weather Forecast กับดิฉันมนัญชาแสงสมนึกค่ะ เรามารับชมการคาดหมายลักษณะอากาศของภาคใต้ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันก่อนเลยนะคะ โดยภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีอุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส ยังคงมีฝนตกชุกหนาแน่น โดยฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนหนักถึงหนักมากในบางแห่ง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร และในส่วนของภาคใต้ฝั่งตะวันออก จะมีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบ เอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส ยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนหนักในบางแห่ง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ต่อไปเราไปรับชมการคาดหมายลักษณะอากาศในพื้นที่แต่ละวิทยาเขตกันต่อเลยนะคะ ในเดือนกันยายน จังหวัดปัตตานีจะมีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส และคาดว่าเดือนกันยายน จังหวัดปัตตานีจะมีฝนฟ้าคะนองกระจาย หรือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนหนักบางแห่งในบางวัน ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ มาต่อกันที่จังหวัดสงขลาค่ะ โดยจังหวัดสงขลาจะมีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส โดยคาดว่าเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดสงขลาจะมีฝนฟ้าคะนองกระจาย หรือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนหนักบางแห่งในบางวัน ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร เช่นเดียวกับจังหวัดปัตตานีค่ะ สำหรับใครที่เข้าร่วมกิจกรรม Technology is Fun Roadshow Upskill เทคโนโลยีใหม่ ปลุกแรงบันดาลใจให้ Next Gen ในวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อุทยานวิทยาศาสตร์ภาคใต้ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ในเดือนกันยายน จังหวัดสงขลายังคงมีฝนฟ้าคะนองอยู่ ก็ขอให้ระมัดระวังสำหรับการเดินทาง และดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ และในส่วนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ จะมีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส โดยคาดว่าเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดสุราษฎร์ธานีจะมีฝนฟ้าคะนองกระจาย หรือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนหนักบางแห่งในบางวัน ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ไปต่อกันที่จังหวัดตรังค่ะ ซึ่งจังหวัดตรังจะมีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส และคาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ และจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรค่ะ สำหรับน้องๆม.ปลายที่จะเข้าร่วมโครงการแข่งขันตอบคำถามด้านการท่องเที่ยว และบริการ PSU ตรัง Tourism and Hospitality Quiz Battle สองพันยี่สิบสาม ในหัวข้อ Soft Power Tourism เสน่ห์ไทยสู่กระแสโลก ในวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรัง ซึ่งในเดือนนี้ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นอีก ขอให้ทุกท่านดูแลตัวเองไม่ให้เจ็บป่วย อย่าลืมพกร่มและเสื้อกันฝนเมื่อออกเดินทางไปข้างนอกกันด้วยนะคะ ปิดท้ายด้วยจังหวัดภูเก็ตค่ะ ซึ่งจะมีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส และคาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ และจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร เช่นเดียวกับจังหวัดตรังค่ะ และสำหรับน้องๆนักเรียนที่จะเข้าร่วมการแข่งขัน เอ ไอ เอส eSport Realm of Valor Tournament สองพันยี่สิบสาม ในวันที่ สองถึงสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ ถลาง จังหวัดภูเก็ต ในเดือนกันยายน จังหวัดภูเก็ตจะมีฝนหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ เช่นเดียวกับจังหวัดตรังค่ะ ก็ขอให้ระมัดระวังสำหรับการเดินทางและดูแลสุขภาพเช่นกันนะคะ และนี่ก็เป็นการคาดหมายลักษณะอากาศในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะมาถึงนี้ ขอให้ทุกท่านระมัดระวัง และติดตามข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด สำหรับวันนี้แพรต้องขอตัวไปก่อน ไปพบกับแฟรงค์และไผ่หลิวกันต่อในช่วงปฏิทินสงขลานครินทร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ส่งท้ายรายการของเราในวันนี้กับช่วงปฏิทินสงขลานครินทร์ครับ เรามารับชมกิจกรรมแรกกันเลยครับ สถานพัฒนาการเป็นผู้ประกอบการนักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ขอเชิญชวนนักศึกษาระดับปริญญาตรี โท และเอก เข้าร่วมโครงการ PSUSP Young Entrepreneur ปั้นนักศึกษาสู่ผู้ประกอบการนวัตกรรม โดยสามารถสมัครเข้าร่วมโครงการได้ตั้งแต่วันนี้ถึง หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักศึกษาที่สนใจสามารถลงทะเบียนผ่าน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอได้เลยครับ
คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี ขอเชิญชวนผู้สนใจเข้าร่วมชมนิทรรศการและเสวนา โครงการปัตตานีศีระมงคล โดยจะจัดขึ้นในวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อาคารเรียนรวม สิบเก้า มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี ผู้สนใจสามารถดูรายละเอียดของกิจกรรมเพิ่มเติม ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอได้เลยค่ะ
สโมสรบุคลากรมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรัง ขอเชิญชวนผู้สนใจแข่งขันกีฬาเปตอง PSU ตรังโอเพ่นครั้งที่ สิบ ในวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์กีฬามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรัง ผู้สนใจสามารถสมัครเข้าร่วมการแข่งขัน ผ่านทางข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอตอนนี้ได้เลยครับ
จบไปแล้วนะคะสำหรับข่าวสารและกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ทั้ง ห้า วิทยาเขต ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
และอย่าพลาดชมรายการ PSU News ภาคภาษาอังกฤษในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้ เวลาเที่ยงตรงกันด้วยนะครับ
ฝากกดติดตาม Facebook และ Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนใน YouTube PSU Connect เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและกิจกรรมที่น่าสนใจของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์กันด้วยนะคะ
สำหรับเดือนนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ